สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเวียงชุติมณฑ์ค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันแนวทางอีกแล้วนะคะ สำหรับ วันที่หนึ่ง ตุลานะคะ ดังมาก ไม่ต้องถามนะคะว่าตัวไหนดังมาก คิดว่าจะออกไหมคะดังมาก <laughs> คิดว่าจะมาไหม นะคะ บางทีก็มาบางทีก็ไม่มานะคะ เอาเนี่ยเอานอนไม่ได้เนาะ ถ้ามาก็คือมาถ้าไม่มาก็คือไม่มานะคะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็จะ มาให้นะคะ ไม่เหมือนใครนะคะ ไม่เหมือนใครอยากดังดังไปนะคะเราไม่สนเด่นสนดังอยู่แล้วเนาะแต่อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาจริงหรือเปล่านะคะเอามาให้ พิจารณาเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะไม่มีบ้านให้เข้าไม่มีอะไรใดๆทั้งนั้น อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เห็นนะคะ รับชมไว้เป็นแนวทางเฉยๆไม่การันตีว่าเขาจะมาจริงไหมนะคะ แต่ส่วนมากเขาก็จะเอาตัวเดิมมาด้วยตลอดนะคะ อ่ะงวดนี้ให้ ตัวนี้นะคะ งวดนี้ให้ตัวนี้ เด่น ตัวไหนก็ได้ซื้ออะไรก็ได้ให้มีสองตัวนี้ติดไว้อยากได้ตัวไหนก็จับใส่เอาเองนะคะ แต่ให้สังเกตดูว่าเขาจะเอาตัวเดิมมาด้วยตลอดนะคะ เขาจะเอาตัวเดิมมาด้วยตลอดทุกงวดนะคะ ส่วนงวดนี้หกจะมาอีกไหมหกไปแล้วหกไม่มาแล้วนะคะ สี่ก็ไม่แน่นะคะ สี่ก็ไม่แน่นะ ก็จะ จับให้ดูคร่าวๆนะคะ สามเก้าสามหก มาแรงในงวดนี้ คิดว่าจะมาไหมคะทุกคน คิดว่าจะมาไหมนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เห็นนะคะทำให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเฉยๆนะคะไม่ต้องตามไม่ต้องลงทุนอะไรใดๆทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าไม่รู้จริงๆว่าจะออกตัวไหนแค่ เอามาทำให้ดูความน่าจะเป็นแค่นั้นนะคะ ก็ ขอบคุณที่รับชมรับฟังขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ